คุณ และเขาจะ move on ได้หรือไม่ วันนี้อาจารย์แม่มาทำ Pick a Card นะคะ ใน topic ที่ว่าคุณนะคะและเขาจะ move on จากกันได้หรือไม่อ่ะมีกองที่ 1 กองที่ 2 อธิษฐานจิตเม้นเลือกกันเข้ามาเลยนะคะ ก่อนที่อาจารย์แม่จะมาเฉลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้อาจารย์แม่ตรงนี้เลยนะคะ ลูกๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่ 1 กันนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 กองที่ 2 พักไว้ก่อนนะคะ ลูกๆนะ มาดูซิว่า พลังงานหน้าไพ่นะคะ ออกมาในรูปแบบใดนะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ ลูกๆอ่ะ ดูเหมือนว่า ตัวคุณนะคะแล้วเขาเนี่ย อ่ะ เหมือนจะ move on ได้นะสุดท้ายนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ย ได้ผ่านการนะคะ รับรู้เรียนรู้นะคะ เรื่องราวต่างๆนะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันเข้าใจผิดกันแล้วมันซ้ำซากนะคะ คุณรู้แล้วว่า ไม่ว่าจะยังไงเรื่องราวที่ทะเลาะกันเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้สักครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันเกิดนะคะ เห็นไหมคะ นาฬิกาคือมันเป็นเรื่องราวที่ทะเลาะกันที่ไม่เข้าใจกันซ้ำซากหลายครั้งซ้ำซ้อนจำเจมากๆ มันก็เลยทำให้ตัวคุณและเขานะคะ เกิดนะคะ เบื่อหน่ายซึ่งกันและกันแล้วพร้อมที่จะ move on ก้าวออกไป เพื่อไปหาสิ่งใหม่ๆ ความหวังใหม่ๆ ที่ดีกว่า นี่ค่ะ คุณทั้งสองคนนะคะจะ move on จากกันและกันได้ในที่สุดจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กันนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ ลูกๆอ่ะต่อไปเรามาดูไพ่กองที่ 2 กันนะ มาดูพลังงานหน้าไพ่ อ่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่2อ่ะพลังงานก็จัดว่าดีนะ มีเกณฑ์นะคะ ทั้งคุณและเขาเนี่ย ถึงแม้จะเจ็บปวด ถึงแม้จะทะเลาะกันให้ตายยังไงนะคะ อันนี้นี่ ดวงเนี่ยนะคะ ยังไงก็ต้องวนกลับมาอีกอะนะคะ จะต้องกลับมารักกันอีก เลิกกันยังไงนะคะ ก็ move on ไม่ได้ทั้งคุณและเขา เขายังรักคุณนะ นี่ ทั้งตัวคุณและตัวเขายังอยากขอโอกาส อยากจะปรับความเข้าใจอ่ะ เพราะว่าทั้งคุณและเขาต่างคนนะคะ ต่างรู้นะคะ ความรู้สึกอ่ะ มันรู้ว่าคุณคือคนที่ใช่ และเขาเองก็รู้สึกนะคะ ว่า ตัวเขาต้องการอะไร มองคุณเป็นอะไรนะคะ แล้วก็รู้ใจตัวเองแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ และคุณเองก็รู้ว่าเขาก็คือคนที่ใช่ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ ก็ move on